สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องกดน้ำนะ เหมือนกับชุดที่แนะนำไปแล้วนะครับ แต่ว่าชุดนี้มาเป็นแบบอันเล็กนะ มีแก้วมาให้ด้วย รู้สึกว่าแก้วนี้จะเป็นแก้วพลาสติกนะ ไม่ใช่แก้วกระดาษนะครับเนี่ย อืม เป็นแก้วพลาสติกอะ่ะ มีมาให้อยู่หกแบบหกสี อันนี้น่าจะเป็นหมีนะ เป็นรูปหมี อ่า ออกสีส้ม ใส่น้ำได้นะ อืม ไหนลองสิ เดี๋ยวลองทีละอันละกัน อืม ต้องกดน้ำสักพักหนึ่งนะคะ อ่านนี่ไงออกมาแล้ว อ่า ชุดนี้ออกมาเร็ว อ่า ไหลเร็วนะ ชุดนี้ไหลเร็ว ดีกว่าชุดก่อนเยอะเลย ชุดก่อนไหลช้า เอื่อยมาก ตัวแรกนี่ก็จะเป็นหมี อ่า ส่วนตัวที่สองนี่เป็นสีฟ้านะ ไอตัวอะไรผมไม่รู้นะ น่าจะเป็นสุนัขหรือเปล่า อืม ลักษณะคล้ายพวกบูลด็อกอะ แก้วน้ำแถมมาให้ทุกอันเลย ใส่น้ำได้นะครับ อ่ะ ใส่นิดเดียวพอ อืม ต้องคว่ำไว้นะครับ เวลาใส่ อ่ะ กดหน่อยสิ อ่ะ ออกแล้ว อ่ะ ชุดนี้ออกเร็ว อืม ชุดนี้ไหลออกเร็วดี แก้วพลาสติกแถมมาให้นะ คือแบบ อ่า ก็ใช้ได้เรื่อยๆด้วย แบบที่สามนี่ก็จะเป็นแบบสีชมพู หูยาวๆอย่างนี้เป็นกระต่ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อืม อ่ะ ใส่น้ำเข้าไปหน่อย อืม อ่ะ ใส่นิดเดียวพอครับ แค่ทดลองกดให้ดูเท่านั้นนะ อืม อ่ะ ออกไหม ออกแล้ว ออกแล้ว อืม ชุดนี้ออกเร็ว ยังไงครับ ไหลจอกเลย อ่า อ่ะ มาดู แบบต่อไปกันบ้าง แบบต่อไปนี้รู้สึกว่าจะเป็นบัวนะ สีส้ม ส้มออกแดงตัวเนี้ย อืม อ่า โอ้ น้ำใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวต้องเทน้อยๆหน่อย อุ้ย ลืม อ่ะ เดี๋ยวลองกดหน่อย อ่า ไหลแล้ว ก็เอาไว้ให้เด็กๆเล่นกันได้นะ ชุดนี้ นี่ไงครับ กดน้ำนะ เป็นแบบขนาดพกพาดี อ่ะ มาดู แบบต่อไปกันบ้าง แบบต่อไปนี้สีเหลือง เป็นลูกเจี๊ยบ เอ้ย ลูกไก่สิ เออ ลูกเจี๊ยบถูกแล้ว อืม ชุดนี้เป็นแบบสารพัดสัตว์นะ ว้าว น้ำหมดแล้ว เดี๋ยว อืม อ่ะ ไหนลองกดสิ อ่า ปีกก็เป็นปีก ปีกไก่ด้วยนะ อืม โอ้ ใช้งานได้ทุกอันเลย ดีมาก ชุดนี้ อ่ะ แบบสุดท้ายแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นสุนัขนะ พันธุ์ชิบะหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ออกเป็นแบบลักษณะสีไข่นะ สีไข่ไม่ออกส้ม ไม่ออกน้ำตาลด้วย อ่ะ เทให้หมดไปเลย หมดแล้ว แค่นี้เอง อืม อ่ะ ลองกดหน่อย อ่ะ ออกแล้ว อืม ชุดนี้ออกเร็วดี ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ ชุดนี้ มีมาให้อยู่ หกแบบหกสีด้วยกัน คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ